ไม่จะดี
อ่านไหมเดี๋ยวเปล่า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 
เอาไม้มานั่งลง นั่งลงเอาเปล่าเอาเปล่า
เปล่าก่อน เปล่ากี่ทึ่ง
เอาเปล่าไหน
ปลานี่โอเค ปลามีเลย
เอาใจมือก่อนใส่ใจมือก่อน
มันจับใจวิ่งกัน
ใส่ใจมือก่อน
ไม่เจ็บมือ
ใส่ใจมือก่อนนี่ตู้ใจมือมีไหม ใส่ใจมือก่อนระวังเหยียบตกตกอุ๊
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกมือเดี๋ยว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 
ลบใส่ใจมือก่อน ใส่ใจมือระวังระวังระวังตกเอ็มตกตาปูระวังตกตาปู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนั่งนั่งนั่ง
ระวังตกตาปู ระวังตกตาปู
หยุดมึง เออหยุดมึง
หยุดมึง
ทีมงานคอฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ชุดปฏิบัติการที่หนึ่งที่มีพันตำรวจโทธีรวุฒิแสนอินเป็นสารวัตรสืบสวนนำหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาซึ่งออกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาไปจับนายอนุชาอายุ สามสิบสาม ปีที่ขนำข้างบ้านพักในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมมัดกันเหนื่อยเลยครับ กว่าจะจับได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ต้องยอมครับ ต้องยอมให้จับ เขาทำผิดอะไรเหรอครับ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ บอกกันไว้ก่อนอย่าไปอิจฉาอนุชานะครับ คืออนุชาถูกผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีเลยแหละครับ แจ้งจับเพราะว่าไปลักสร้อยทองหนึ่งบาท ลงลึกไปอีกนิดหนึ่งครับ อนุชารู้จักครับผู้หญิงคนนี้ ผ่านแอปก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง ทีนี้ก็นัดเจอกันที่หาดใหญ่ ผู้หญิงเดินทางมาจากยะลาครับ ลงลึกไปอีกหน่อยครับ เขาสองคนก็ไปเปิดห้องพักกัน ลงลึกไปกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ คือพอผู้หญิงหลับหลับลึกเลยครับ อนุชาก็เอาสร้อยทองหนึ่งบาทไปขายครับ ผู้หญิงตื่นขึ้นมาทั้งอนุชาทั้งสร้อยหายไปแล้ว เจ็บลึกๆในใจก็เลยเข้าแจ้งความที่โรงพักหาดใหญ่ ถามอนุชาบอกผมไม่ได้ลัก ผมโทรบอกเขาแล้วว่ายืมสร้อยไปขายก่อน ไม่รู้ทีนี้ว่าผู้หญิงแจ้งจับมารู้เอาตอนที่ตำรวจมาจับนี่แหละครับ ถึงได้ดิ้นว่าจับผมทำไมผมทำอะไรผิด ส่วนสร้อยทองคำหนักหนึ่งบาท เอาไปขายเรียบร้อยแล้วครับ เงินก็จ่ายหมดเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องมันก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็คุมตัวอนุชาเข้าห้องขังดำเนินคดี ดูข่าวนี้แล้วหลวงจงบอก แม่ทำไมไม่ตรงกับเรามั่งจะแถมตังให้อีกหมื่นห้าถ้านั่งรถจากยะลามาหาถึงหาดใหญ่แบบนี้
กลุ่มเรา ในฐานความผิดวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อพ้นการจับกุมตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลาที่จห้าเก้าสี่ทับสองห้าหกแปดลงวันที่สิบตุลาสองห้าหกแปด คดีนี้เรารับทราบภาพหรือปฏิเสธ รับทราบภาพนะ